ห้าสิบ บทเรียนจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน Psychology of Money จิตวิทยาของการเงินเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับทุกคนที่จะแสวงหาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับพลังงานทางจิตวิทยาที่หล่อหลอมชีวิตทางการเงินของพวกเรา คลิปนี้จะนำเสนอบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้ครับเขียนโดยคุณมอร์แกนโฮเซล เป็นการสำรวจนะความน่าสนใจของจุดตัดนะที่น่าสนใจระหว่างพฤติกรรมของมนุษย์และการตัดสินใจทางการเงิน ในหนังสือที่กระตุ้นความคิดนี้ โฮเซล จะเจาะลึกถึง พลวัตอันซับซ้อนที่หล่อหลอมทัศนคติความเชื่อและการกระทำของเรา เมื่อเป็นเรื่องของการเงิน เงิน ไม่ใช่แค่ตัวเลขและธุรกรรมเท่านั้น มันมีความสำคัญทางจิตใจและอารมณ์อย่างลึกซึ้ง การเข้าใจหลักจิตวิทยาพื้นฐานของตัวเลือกทางการเงินของเราเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการนำความซับซ้อนทางการเงินส่วนบุคคลและบรรลุความเป็น ไปที่อยู่ดีใน ระยะยาว โฮเซล ใช้ประสบการณ์ที่กว้างขวางของเขาในฐานะนักเขียนและนักวิจัยทางการเงินเพื่อให้ผู้อ่านได้สัมผัสกับการเดินทางที่น่าหลงใหลในจิตใจของมนุษย์และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับเงิน ด้วยการผสมผสานระหว่างเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจตัวอย่างจากชีวิตจริงและการวิจัยอย่างเข้มงวดเขาได้เปิดเผยอคติทางจิตวิทยาและกับดักทางความคิดและอิทธิพลทางสังคมที่ส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเงิน ต่อไปนี้ครับเป็น ห้าสิบ บทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ บทเรียนที่หนึ่ง เงิน เป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย ตัวอย่างแทนที่จะไล่ตามเงินเพื่อ จบชีวิตตัวเองให้มุ่งใช้เงินเป็นช่องทางในการบรรลุไลฟ์สไตล์และเป้าหมายที่คุณต้องการ บทเรียนที่สอง การทำความเข้าใจเรื่องเงินของคุณเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่าง ทบทวนการเลี้ยงดูและพฤติการเกี่ยวกับ การเงินของคุณเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความเชื่อและพฤติกรรมปัจจุบันของคุณเกี่ยวกับการเงิน บทเรียนที่สาม การลงทุนเป็นเกมของความน่าจะเป็นไม่ใช่ความแน่นอน ตัวอย่าง ตระหนักว่าผลลัพธ์ของการลงทุนนั้นไม่แน่นอน และแทนที่จะแสวงแสวงหาการรับประกันให้มุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจและจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนที่สี่ ความสำเร็จทางการเงินต้องใช้ความอดทนและวินัย ตัวอย่างฝึกฝนความพึงพอใจที่จะล่าช้า และพัฒนาวินัยเพื่อเลือกทางการเงินที่สอดคล้อง กันซึ่ง สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณด้วยเช่นกัน บทเรียนที่ห้า กำหนดพอ ของคุณ และหลีกเลี่ยงอัตราเงินเฟ้อในการใช้ชีวิต ตัวอย่าง กำหนดนิยามความพอเพียงทางการเงินของคุณเอง และต่อต้านการกระตุ้นให้เพิ่ม ค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นเมื่อรายได้ของคุณเพิ่ม บทเรียน ที่หก การกระจายการลงทุนเป็นกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงที่สำคัญ ตัวอย่าง การกระจายการลงทุนของคุณไปยังประเภทสินทรัพย์และภาคส่วนต่างๆ เพื่อลด ผลกระทบของการลงทุนใดๆต่อพอร์ตโฟลิโอของคุณโดยรวม บทเรียนที่เจ็ด เวลาในตลาดเอาชนะจังหวะตลาด ตัวอย่าง แทนที่จะพยายามคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของตลาดในระยะสั้น ให้มุ่งเน้นการเพื่อรับผลประโยชน์จากผลตอบแทนลักษณะของที่เป็นแบบทบต้น บทเรียนที่แปด ยอมรับความเสี่ยงของคุณและลงทุนตามนั้น ตัวอย่าง ทำความเข้าใจระดับความสะดวกสบายส่วนบุคคลของคุณกับความเสี่ยง และสร้างกลยุทธ์การลงทุนที่สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และเป้าหมายการเงินของคุณ บทเรียนที่เก้า หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินใจเรื่องของการเงิน ตัวอย่าง พยายามแยกอารมณ์ของคุณออกจากการตัดสินใจทางการเงิน และใช้การวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและการพิจารณาในระยะยาว บทเรียนที่สิบ เรียนรู้ต่อไปและพัฒนาความรู้ทางการเงินของคุณ ตัวอย่างให้ความรู้ตัวเองต่อเนื่องเกี่ยวกับหัวข้อของการเงินส่วนบุคคล เพื่อทำการตัดสินใจอย่างรอบคอบมากขึ้น และปรับตัวเข้ากับภูมิทัศน์ทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงไป บทเรียนที่สิบเอ็ด หลีกเลี่ยงการก่อหนี้มากเกินไปและจัดลำดับความสำคัญของการชำระหนี้ ตัวอย่าง ลดการกู้ที่ไม่จำเป็นให้น้อยที่สุด และพัฒนาแผนการชำระหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง เพื่อรักษาอนาคตทางการเงินของคุณ บทเรียนที่สิบสอง เวลาที่ใช้ในการวิจัยการลงทุนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ตัวอย่างจง อุทิศจงอุทิศเวลาและความพยายามอย่างเหมาะสมเพื่อความเข้าใจการลงทุนที่คุณกำลังพินิจพิจารณาที่จะลงทุน เนื่องจากการค้นคว้าอย่างถี่ถ้วนอาจนำไปสู่ทางเลือกของข้อมูลที่มากขึ้นและลงทุนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่ สิบสาม เตรียมตัวเกษียณและเริ่มออมตั้งแต่เนิ่นๆ การเริ่มออม เพื่อการเกษียณอายุให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยใช้ประโยชน์จากการทบต้นและพลังของเวลาเพื่อสร้าง รังไข่นะหรือเพื่อสร้างไข่ ในการที่จะเตรียมการเกษียณ อย่างมั่งคั่งมั่นคง บทเรียนที่ สิบสี่ รักษากองทุนฉุกเฉินเพื่อความมั่นคงทางการเงิน ตัวอย่าง จัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งของคุณไว้ในกองทุนฉุกเฉินเพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันและหลีกเลี่ยงการลงทุนในระยะยาวของคุณ บทเรียนที่ สิบห้า หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินแบบหุนหันพลันแล่น ตัวอย่างใช้เวลาในการพิจารณาที่อาจเกิดขึ้นจากทางเลือกทางการเงินและควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอย่างรีบเร่งที่อาจส่งผลกระทบในระยะยาว บทเรียนที่ สิบหก ลงทุนในประสบการณ์มากกว่า ทรัพย์สินทางวัตถุ ตัวอย่าง จัดลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายกับประสบการณ์ที่นำมาซึ่งความสุขและความสมหวัง เนื่องจาก มักจะให้ความสุขในระยะยาวมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการที่เราลงทุนในทรัพย์สินที่เป็นทางด้านวัตถุ บทเรียนที่ สิบเจ็ด ขอคำแนะนำทางการเงินจากมืออาชีพเมื่อจำเป็น ตัวอย่าง อย่าลังเลที่จะปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านการเงินหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ซับซ้อนหรือตรวจสอบการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนของคุณ บทเรียนที่ สิบแปด มุ่งเน้นที่กระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์ ตัวอย่างให้ความสำคัญกับการพัฒนานิสัยทางด้านการเงินที่ดี และปฏิบัติตามกลยุทธ์การลงทุนที่ดีแทนที่จะมุ่งไป สู่การบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่จำเพาะเจาะจงเพียงอย่างเดียว บทเรียนที่ ยี่สิบ หลีกเลี่ยงการจมอยู่กับการเก็งกำไรและแฟชั่นในตลาด ตัวอย่าง หลีกเลี่ยงการไล่ตามเทรนด์การลงทุนที่ร้อนแรง และเน้นที่กลยุทธ์การลงทุนในระยะยาวแทน โดยอิงจากการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและหลักการทางด้านการเงินที่มั่นคง บทเรียนที่ ยี่สิบ เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ซื้ออิสรภาพและความปลอดภัยได้ ตัวอย่างทำความเข้าใจว่าแม้เงินเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้รับการเรื่องความสุข แต่ก็สามารถให้อิสระในการไล่ตามสิ่งที่คุณสนใจ สร้างโอกาส และให้ความรู้สึกปลอดภัย เรียนที่ ยี่สิบเอ็ด ลงทุนในตนเอง ทักษะความรู้ของคุณเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ ตัวอย่าง จัดลำดับความสำคัญของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาส่วนตัวเพื่อเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการสร้างรายได้ และความสามารถในการปรับตัวของคุณในเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บทเรียนที่ ยี่สิบสอง จงระวังความคิดแบบรวดเร็ว ตัวอย่าง หลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางของการแสวงหาวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สะสมความมั่งคั่ง เนื่องจากความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงนั้นสร้างจากความอดทนและความมีวินัยและกลยุทธ์ที่ยั่งยืน บทเรียนที่ ยี่สิบสาม เรียนรู้จากความผิดพลาดทางการเงินและความล้มเหลว ตัวอย่าง ยอมรับความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้ใช้มันเพื่อปรับแต่งการตัดสินใจทางการเงินของคุณและปรับปรุงลับในอนาคต บทเรียนที่ ยี่สิบสี่ ฝึกฝนต่อสถานการณ์ทางการเงิน การปลูกฝังความรู้สึกขอบคุณสำหรับทรัพยากรและโอกาสที่คุณมี ส่งเสริมความพึงพอใจและลดความปรารถนาที่จะครอบครองวัตถุโดยไม่จำเป็น และบทเรียนที่ ยี่สิบห้า ความสำคัญของการกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ตัวอย่าง กำหนดเป้าหมายทางการเงินที่จำเพาะเจาะจงวัดผลได้ บรรลุผล เกี่ยวข้อง และมีขอบเขต เราจะเรียกมันว่า สมาร์ท เพื่อให้ทิศทางและแรงจูงใจสำหรับการเดินทางทางการเงินของคุณประสบความสำเร็จ และนี่ก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับ สำหรับ ห้าสิบ บทเรียนจากหนังสือ Philosophy Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงินนะครับ จากคุณมอร์แกนโฮเซลนะฮะ เดี๋ยวโปรดติดตามอีก ยี่สิบห้า บทเรียนใน อี พี ที่สองนะครับ สำหรับบทเรียนของ อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ